พาเด็กชายพงศธรจงวิลาศกลับโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เคยได้ยินเหตุการณ์ที่กูเอาอุจจาระแตกแล้วกูเอากางเกงในมาซ่อน
อุ้ยเข้าไปเหม็นแต่
ใช่ก็ไปเหม็นตายห่าเลยเลิกเรียนกูก็เดินลงมาเดินลงมาแล้วก็ กูก็มองซ้ายมองขวา
คนมีพิรุธอะ
กูก็เข้าปุ๊บเข้าปุ๊บแล้วกูล้วงเลยล้วงแล้วนี่
ซอกนี้ด้วยเหรอ
ใช่กูใหญ่มากเมื่อก่อนมันจะมีแบบเหมือนเหมือนบ้านต้นไม้เล็กๆให้กูปีนขึ้นไปได้ด้วยเว้ย โอ้โห
โอ้โห
เฮีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเฮียจำผมได้เหรอ แล้วพี่ที่เขาตาม ปั่นปั่นปั่นไปไหน เนี่ยไม่มาเรียบร้อยไอ้มอน
เฮ้ยเร็วจัง
เฮ้ย ทำไว้นานแล้วป่ะเนี่ย ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
พาเด็กชายพงศธรจงวิลาศกลับโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไม่รู้มีหรือเปล่า
ไม่ได้ไปโรงเรียนเก่าเนี่ยตั้งแต่จบมาเนี่ยกี่ปีแล้วพี่เผือก
เฮ้ยไม่นี่กลับไปเสมอหมายถึงว่า
กลับไปเรื่อยๆเลยเหรอ
กลับไปเรื่อยๆเลยมีไปพูดงานปัจฉิมของน้องๆเป็น
อ๋อแบบบรรยายเป็นรุ่นพี่โห
เป็นเกสเป็นอะไรเออเป็นรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จเจนนี่คือรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จในสายงานนิเทศศาสตร์สายงานโฆษณานี่พ่วงเลยสองตำแหน่งเป็นไง
ภูมิใจว่ะ ซึ่งเราเรียนที่สาธิตเกษตรตอนปหนึ่ง
ใช่ป หนึ่ง
ถึง
ถึงมหก
มหก
สิบสองปี
โห
ปหนึ่งทับสามร่วมห้องเดียวกับเด็กชายธนากรชินกูล
เอเคคือคุณหนูโบ
คุณโบพ่อรูปหล่อ
อ่ารูปหล่อ
พ่อรูปหล่อ
คุณหนูโบ
หนูโบอาจารย์เอ่ออาจารย์ศรีสุดา
จำชื่ออาจารย์ได้ด้วยจริงๆวันนี้
ใช่ ธนากรชินกูล
โทรหาคุณธนากรชินกูลแล้วด้วยฮาร์ทไทม์แล้วแต่
ทาบทามมาแล้วทาบทามมาแล้ว
คุณธนากรติดคิว
เรื่องเยอะเนี่ยกลัวคนจะไปรื้อประวัติดำมืดของมันออกมาไง
อย่างนั้นวันนี้เขาไม่มาเราก็ลื้อให้มืดสุดๆไปเลย
ไม่ได้ผมมันก็เป็นการปรักปรำฝ่ายเดียวเพราะว่าเรื่องพวกนี้ให้ผมเล่าเนี่ยก็ไม่สนุกปาก
นะ เท่า
สนุกหูเท่าโบเล่าเอง คุณก็รู้เรื่องโรงหนังโป๊เนี่ย อ้าวเฮ้ยมีเกษตรแฟร์เนี่ย
ว่าวันนี้วันสุดท้ายเกษตรแฟร์
เขาปิดถนนหรือเปล่าเหรอ
ตอนพี่เผือกเรียนมีเกษตรแฟร์คะ
มีมีเป็นเทศกาลที่เด็กสาธิตเกษตรดีใจที่สุด
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องมาเรียนไง
อ๋อเขาจะหยุดเลย
หยุดทีอาทิตย์หนึ่งโอ้โห
เพื่อให้จัดงานนี้
เพื่อให้จัดงานเพราะมันเดินทางไม่สะดวกรถรถมันเข้ามาส่งอะไรไม่ได้อย่างงี้มั้ง
หนูไม่เคยมาเกษตรแฟร์เลยส่วนใหญ่เขาขายอะไรอ่ะพี่เผือก
เหรอ ขายของกินขายลูกชิ้นลูกใหญ่เท่าลูกนิมิตเนี่ยตอนกูจำได้ตอนเด็กๆนะ
อ่าอ่าลูกชิ้นแบบงานวัดที่เคยเห็น
ใช่แล้วก็กางเกงยีนไม่มีป้ายไม่มียี่ห้อ
กางเกงยีน
กางเกงยีนเกงยีนแบบงงๆ
<laughs> ขายกางเกงยีนด้วย แล้วงานแบบนี้เขาต้องมีพวกแบบผลิตภัณฑ์มหาลัยอย่างงี้ไหมคะ
แบบต่อ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์เกษตรผลิตภัณฑ์ต่างๆมีของคณะต่างๆ
ของมหาลัยอย่างงี้มีใช่ไหม งั้นเดี๋ยววันนี้เราเดินสาธิตเกษตรเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาแวบเกษตรแฟร์นิดนึง
เฮ้ยนี่ตึกเดิมเลยหน้าตาเหมือนเดิมไม่ได้ทาสีเลยสักนิดเลยเนี่ยนี่นี่นี่
เหมือนเดิมเลยเหรอคะ นี่ไงสนาม
เฮ้ย
สนามเด็กเล่นขวามือ
นี่อาคารประถมปะใช่อาคารประถมเมื่อก่อนเด็กป หนึ่ง ป สอง จะไม่ได้เรียนที่ที่ตรงนี้มันจะออกไปอีกทางใกล้ๆวิภาวดีเขาเรียกว่าคอกม้าเพราะแถวโรงเรียนจะมีคอกม้าอยู่จริง
เขามีมีคอกเลี้ยงหมามีม้าเป็นตัวตัว
ๆมี ถ้าความทรงจำกูมันไม่ผิดนะมันคือคอกม้าจริงๆไม่ใช่คำเปรียบเปรยอะไรทั้งสิ้นพอป สามเนี่ยจะย้ายมาที่หนึ่งนี้แล้วก็เป็นรุ่นกูที่จะอยู่ในการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียน
ตลอดเวลา
กูเนี่ยอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวแล้วก็อยู่ตอนกูอยู่เนี่ยป สองเนี่ยอาคารประถมเสร็จพอดี
อ่ะ
สิ่งที่พวกกูต้องทำคืออะไรรู้ไหมยกเก้าอี้ขนโต๊ะขนอะไรมาคนละไม้คนละมือไว้เดินเป็นขบวนยาวทั้งรุ่นป
ขนโต๊ะ
หนึ่งป
ปสอง
สอง ช่วยกันขนเก้าอี้ เดินกันมาเนี่ยเดิน หลายร้อยเมตรเหมือนกันนะกว่าจะถึงอ่ะพอโตมาแล้วตั้งคำถามว่าเอ๊ะมีวิธีอื่นไหม แล้วกูเจออย่างนี้เยอะมากอยู่ดีๆตึกไหนก็ซ่อมก็รีโนเวทไม่รู้พวกกูต้องไปเรียนใต้ตึก เขาเอาไม้อัดมากั้นเป็นห้องให้
ใต้ถุนใต้ถุนอย่างเงี้ยเหรอ
นึกออกไหมใต้ใต้ถุนนะมึงเดี๋ยวจะไปชี้ให้ดูแล้วก็ต้องเป็นรุ่นกูเนี่ย ไปนั่งเรียนในคอก
แต่เขายังดีที่เอาผนังมากั้นให้ดูส่วนตัว <laughs> เป็นสัดส่วน
ใช่ก็ยังมีผนังมีอะไรกั้นให้หน่อย
เออไม่งั้นมันก็รถมันก็กวนสมาธิอ่ะ
ใช่ โอ้โหดูฝั่งตรงข้ามดิมึงติดอะไรขนาดนี้ไปไหนเนี่ยเขาไม่ให้เราเลี้ยวอะไรแล้วเนี่ยสรุปให้กูเข้าประตูไหนเนี่ย
ถ้าเมื่อกี้คือตึกหก
เมื่อกี้คือตึกหก
คือประตูห้าคราวที่แล้วที่หนูมาใช่ปะเขาบอกว่าให้หนูอะ
ติดต่อเหรอติดต่อทางธุรการเหรอ
เลี้ยวเลี้ยวขวา อืม
ติดต่อธุรการคือเลี้ยวขวาถูกไหม
เลี้ยวขวาไปแล้วก็จะเจอประตูห้าเข้าประตูห้าไปแล้ว
แล้วเกิดแล้วเจออะไร
แล้วแค่นั้นเลยเดี๋ยวเขาจะจัดการให้เอง
สิ่งที่มึงอธิบายมาไม่ได้ช่วยอะไรกับการ
หนูรู้ค่ะว่าประตูห้า
พวกกูไม่ได้เรียกประตูห้าถามเขาสิว่าตึกอะไรถามเขาว่าตึกอะไร
พี่คะพี่จะใส่อารมณ์ได้ไหมคะ คือหนูแค่งงว่าทำไมตรง พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ พี่พูดจริง
โอ้หายจริงๆแล้วโรงเรียนสาธิตเกษตรเนี่ยสาธิตต่างๆเนี่ย
อืม
เป็นเหมือนหนึ่งยูนิตของคณะศึกษาศาสตร์ด้วย
หรอ
มันคือโรงเรียนที่ทำเป็นเหมือนโรงเรียนสาธิตขึ้นมาว่าโดยโดยคณะศึกษาศาสตร์
อย่างนั้นก็ต้องมีครูฝึกสอนที่เรียน
ใช่ก็คือใคร
แบบที่มหาลัยที่เรียนที่นี่มาสอนน้องๆอ๋อเหรอ
มาตลอดตลอดใช่ครูฝึกสอนมาตลอดนมเกษตรนมเกษตรแสนวิเศษกว่าใครเนี่ยดื่มเร็วดื่มไวเกษตรสดใสพอได้นมดี
มี อันนี้คือมีเพลงประจำ
นมเกษตรนมเกษตร
คือเด็กเด็กกินต้องร้องได้ทุกคน
ไม่รู้กูร้องได้มันเป็นเพลงเชียร์เพลงกีฬาสีด้วยมั้งนี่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 คืออาคารประถมเคยได้ยินเหตุการณ์ที่เอ่อ
ก็คือตรงไปตรงนี้เลยซ้ายนี้
ที่กูเอา อุจจาระแตกแล้วกูเอากางเกงในมาซ่อนเนี่ยมันคือริมนี้นี่มึงเห็นบ้านหลังนี้ไหมเนี่ยบ้านหลังนี้
หรอไอ้บ้านหลังเนี้ยนะ
เมื่อก่อนมันจะเป็นบ้านไม้ที่ปิดมิดชิดเป็นบ้านไม้แต่เป็นบ้านอย่างนี้เลยหลังประมาณอย่างเงี้ยแล้วกูก็มุดเข้าไปแล้วกูไปซุกมุมในสุดเลยของบ้าน
อุ้ยเข้าไปเหม็นแต่
ใช่เข้าไปเหม็นตายห่าเลย แต่ก็ไม่รู้ของใครไงหลังนี้เลยเดี๋ยวมาเดินดูตำแหน่งเนี้ย
ว่ายังมีร่องรอยหรือเปล่า
ไม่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 มีแล้วล่ะบ้านหลังนั้นก็ปลวกกินไปหมดแล้วมั้ง
แล้วหลังจากวันนั้นที่วางรู้ไหมว่ามีคนมาเจอหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้เราไม่ไม่ไม่เราไม่ได้ตามอยู่แล้ว
เราก็ทิ้งเลย เดี๋ยวไปเล่าเรื่องอันนี้ดีกว่าวิชาเลือกว่ายน้ำ
นี่นี่นี่สระว่ายน้ำอยู่นี่
สระว่ายน้ำเพื่อนเราก็ทำไว้เยอะ
ทำเรื่องไว้เยอะโอ้โหตำนานนี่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 
อันนี้อันนี้
นี่คืออาคารกีฬาคือเมื่อก่อนเนี่ยช่วงกูมปลายเนี่ยเขามีหลักสูตรพละใหม่เมื่อก่อนพละเนี่ยปีนึงก็จะบอกไปเลยว่าเรียนอะไรอะไรแต่ว่าปีนั้นน่ะให้เลือกเองก็จะมีแบบฟุตบอล
อ่า อ่าอ่า
มีแบบแบด
อืมอืม
มีว่ายน้ำมีอะไรอย่างงี้พวกกูนักบอลอยู่แล้ว
อ่า อืม
แล้วก็เด็กผู้ชายมัน
อืมอืมอืม
เตะบอลเป็นวิชาพละนี่มัน happy ที่สุดแล้วเออพวกผู้หญิงก็คิดว่าพวกนี้แม่งเลือกฟุตบอลแน่
เตะอยู่แล้วเออเออ อ่า
เราก็เล็งกันไว้แล้วว่าพวกผู้หญิงเนี่ยได้ยินมาว่าน่าจะลงว่ายน้ำกัน เราก็เลยบอก
<laughs>
พวกแก๊งก็เตรียมกันแล้วว่าอย่าเพิ่งยืนนะเขาจะมีเรียกนั่งทั้งระดับเลยใครจะ
อืม ชมรมนี้
อ่าใครจะเรียนแบดยืนใครจะเรียนบอลยืนอย่างนี้เราก็รอใครจะเรียนว่ายน้ำเราเห็นแล้วเราก็นั่งนั่งนิ่งๆกันแล้วก็เริ่มเห็นผู้หญิงเริ่ม
เออ เออ อืมอืมอืม
เริ่มเช็คกันละว่ายน้ำเอ้ยพวกนี้มันเออเออแล้วก็เริ่ม
อืมอืม มึงยืนดิมึงยืนเออเออ ผู้หญิงยืน
ยืนกันพุบพับพุบพับพุบพับผมก็เลยอ่ะพอยืนกันครบแล้วนักบอลทั้งหมด
โคตรเลย
เป็นภาพขึ้นมาเรียบร้อย เรียนว่ายน้ำครับ เรียบร้อยผู้หญิงเห็นดังนั้นนั่งลงแพรกหมดสุดท้ายตรงนี้มีแต่ว่ายน้ำเทอมหนึ่งมีแต่พวกกูเนี่ย
ผู้หญิงนั่ง ว่ายน้ำทีมชายล้วน
โบ ไอโบไอป๊อตแป๊ดไม่มีสตรีสักนางเดียว แล้วสตรีไปลงอะไรรู้ไหม
ฟุตบอล
ฟุตบอลไอ้ที่แม่งเตะกันอยู่ตรงเนี้ย ฝุ่นตลบเลยมันลูกล่อลูกชนมึงก็ใช้ได้อ่ะเออการเป็นผู้หญิงสาธิตเกษตรมันเขาก็
เฮ้ยแต่เขาตัดสินใจไวนะที่เขานั่งเลยอ่ะ
นั่งฟึบหมดเลยสุดท้ายผู้หญิงพวกนั้นไปเรียนว่ายน้ำเทอมสองพวกกูก็เตะบอล
อ๋อเพราะเทอมเทอมละวิชาก็สลับกัน
ไม่ แผนการก็ไม่สำเร็จ เหตุการณ์วิปริตเกิดขึ้นเยอะที่นี่เพราะว่าบางคนไม่ได้เอากางเกงว่ายน้ำมาแม่งยืมรัดติ้วนักนักบอลนักบอลจะมีรัดติ้วรัดติ้วประมาณเท่านี้เป็นเกงรัดรูปกูใส่รัดติ้วสีขาวแม่งยืมไปใส่ว่ายน้ำพอลงน้ำปุ๊บ เห็น มึงนึกออกไหมผ้าสีขาวเปียกนะ
แล้วมันเด็กอ่ะมันยังไม่ดูแลตัวเองอ่ะ
เฮี้ยมากเฮี้ยมาก บอกมึงอย่างนี้มึงแก้ผ้าว่ายดีกว่ามึงไม่ต้องใส่หรอกกางเกงอ่ะ
ดี ยังดูดีกว่า
นี่ซ้อมบอลตรงนี้ซ้อมบอลสนาม
อ่าอันนี้สนามบอล
ใช่วิ่งรอบสนามตลอดอันนี้คือตึกห้าตอนเรียนมห้ามหกอ่ะจะอยู่ตึกนี้
สมัยเรียนมีอาจารย์ที่แบบกลัวๆไหมแบบ
มีถ้าขึ้นชื่อถ้าขึ้นชื่อก็ต้องอาจารย์นารี
ตัวสั่นอ่ะอืม อาจารย์นารีวิชา
อาจารย์นารีสอนเลข
ครูคณิตดุเหมือนกันทุกที่ปะ
เออไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มัน
พี่เผือกจบไปกี่ปีแล้ว
โห
โห มหก
กูเข้ามหาลัย สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กูก็ต้องจบตรงนั้นปะเกิดยัง
มันเพิ่งเกิดน้องตากล้องอ่ะน้องตากล้องเพิ่งเกิด
ก็คือกูเรียนจบม หกแล้วเฟี้ยวแล้วด้วยตอนนั้นเดี๋ยวพาไปดูจุดอาคารปฐมที่เคยซุกซ่อนเกงในไว้ เราทำการซุกซ่อน
พี่เผือกกับพี่โบนี่เข้าวงการใกล้ๆกันเลยปะ
โนไอโบโกก่อนยาวเขาเนี่ยนะอยู่โรงเรียนไม่เคยทำกิจกรรมพวกกูเต้นโขนกันเล่นละครหน้าห้อง
ลีลา ลีลา
มันไม่เคยทำอะไรเลยพวกกูร้องเพลงงานประจำปีขึ้นเวทีอ่าโบไม่เคยทำอะไรเลยคัดมาอีกทีนึงมีข่าวว่าโบไปโผล่ที่ตึกแกรมมี่ประกวด
อ่า
อาร์ วี เอส Top Model ไงตรงนั้นความสามารถพิเศษครับธนากรชินกูลความสามารถพิเศษเดินแบบ
เฮ้ยเขาไปเดินได้ตอนไหน
คน มีความสามารถพิเศษในการเดินแบบ เท่ากับคนคนนั้นเนี่ยไม่มีอะไรแค่เดินได้เฉยๆ สมัยนั้นน่ะนึกออกไหมคือมันหล่อมากแต่มันไม่มีความสามารถอะไรเรดิโอโหวตมันเห็นว่าไอ้โบหล่อมากไง
เออเออเออ
เขาก็อยากให้มันแบบมาประกวด
เฮ้ยแล้วเขาไปเห็นแววได้ไงอะแบบเดินสยามอะไรอย่างเงี้ยเหรอสมัยเด็ก
โอ้มันก็ เออช่วงนั้นมันก็จะมีแบบมันจะแมวมองมาให้ให้เบอร์ให้อะไรอย่างนี้แต่มันไม่มีความสามารถก็เลยต้องใส่ความสามารถเป็นการเดินแบบ
อ่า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 
แค่เดินก็พอโบโบเดินให้ตรงเส้นก็พอ
พอคนมันโฟกัสหน้าอยู่ละ
แล้วเขาเขาก็เข้าไปยาวเลยนี่นักฟุตบอลก็จะ มาอยู่ตรงนี้แล้วก็แก้ผ้าเปลี่ยนชุดแม่งตรงนี้แหละเฮ้ย
แบบ
มีชุด
วิชุดนักเรียนใครอะฮะ เขาเตรียมให้เหรอ
คอสเพลย์ไงอันนี้เป็นอะไรทีมงานเตรียมไปวะเนี่ยแล้วก็นี่ก็เป็นรองเท้าบอลเฮ้ยเตรียมพ็อปไปด้วยเหรอเดี๋ยวนะนักบอลมึงยังนั่งกันจุดเดิมเลยเหรอวะเนี่ย
ทุกอย่างเหมือนเดิม
เอออ่านี่นี่นี่เรามาถึงอาคารปฐมแล้วเฮ้ยจะบอกว่าที่นั่งนี้เหมือนเดิมเป๊ะเลยว่ะไอ้เจน
เขาไม่น่าจะลือออกมันต้องทุบมันต้องทุบ
มันไม่ ไม่ไม่เปลี่ยนเลยเหรอมันแสดงว่ามันทนทานมากนะ
มันแข็งแรง
พวกกูจะทันตรงนี้อยู่แวบเดียวถูกไหมเพราะว่ากูมาเนี่ยช่วงตรงนี้เพิ่งเสร็จที่บอกว่าขนเก้าองเก้าอี้มากูจะได้เรียนตรงนี้แป๊บเดียวแล้วกูจะเริ่มเข้าไปตึกเก่าพวกนั้นละ
อ่ะ
โซนนี้จะเป็นแค่ป หนึ่ง ปสองแต่พวกกูจะกลับมาตรงนี้กันบ่อยมากแม้กระทั่งม
อ่ะ
ห้า ม หกแล้วก็ตามคือมา เพราะว่า ตรงนู้นแม่งไม่สงบ
เออเออมันวุ่นวาย
เพื่อนแม่งสาดน้ำเข้ามาบ้างเอาทิชชู่ปามาบ้างมาที่นี่มันจะเงียบ
เออ เออใช่มันจะมีตึกที่ได้สมัยเรียนหนูก็มีต้องไปตึกวิทย์
เงียบแล้วก็ใหม่ส้วมนั่งอย่างเงี้ยบางที
อ่าอ่าอ่า
ก็จะต้องมาที่อาคารปฐมพวกกูมาที่นี่กันตลอดนี่อุ้ยหลังเดิมปะไว้เจน
อุ้ยเนี่ยกลิ่นมาเลย
ไม่ไม่ไม่ กูว่าก็มีความวินเทจมากนะ
หรือเขาเลยรื้อไอ้ที่เป็นไม้ปิดๆออกไป
ไม่แน่นะ
เพราะว่ามันเหม็น
เมื่อก่อนมันจะเป็นมันจะปิดหมดใช่ไหมล่ะสี่ด้านแล้วมันก็จะเป็นประตูเล็กๆงี้กูก็เดินมาแล้วคือกูเก็บไว้ตรงเนี้ยในเกงกระเป๋าเกงอ่ะ
เออ ปิดหมด คือเราแตกตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ช่วงบ่ายก็
เพราะว่าไม่กล้าขอไป
ไม่กล้าแล้วก็ทำไมกูไม่ทิ้งถังขยะก็ไม่รู้แล้วการที่มันอยู่ในกระเป๋ากูสักพักเนี่ยกูว่ากลิ่นมันออกใช่ป่ะ
ออกออก
แต่ตอนเด็กๆคิดว่าไม่มีใครรู้หรอกทำไมกูถึงลงมาทิ้งถึงนี่วะ
แล้วเราเรียนอยู่ไหน
นี่ไงตึกนี่ปสองนี่ข้างบน
โอ้แปลว่าเราต้องเล็งมาแล้วนะ
ใช่
ว่าตรงนี้มิดชิด
แล้วก็เดินลงมาเลยเลิกเรียนกูก็เดินลงมาเดินลงมาแล้วก็ กูก็มองซ้ายมองขวา
คนมีพิรุธอะ คนมี
รู้ไหมว่ามาทำอะไรไม่รู้หรอกเด็กคนนึง
คนมีพิรุธอะ
มึงก็เข้าปุ๊บเข้าปุ๊บแล้วกูล้วงเลยล้วงแล้วนี่
ซอกนี้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วกูก็ออกสบายแล้วอิสระแล้วปุ๊บไปเล่นไปอะไรได้เหมือนเดิม
เฮ้ยแล้วไม่ล้างมือเหรอ
เออว่ะล้างวะวะ จำไม่ได้โหต้นไม้นี่มันใหญ่ขึ้นเยอะเลยว่ะโหใหญ่มากเมื่อก่อนมันจะมีแบบเหมือนเหมือนบ้านต้นไม้เล็กๆให้ครูปีนขึ้นไปได้ด้วยเว้ย
หรอแบบในหนังฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่บ้านต้นไม้โอ้ดูนี้ใหญ่มากเลยอะ
เหมือนเดิมเลย
คือเมื่อก่อนน่าจะสักแบบความสูงน่าจะสักครึ่งหนึ่งอะกี่ปีล่ะยี่สิบปีจุดที่เล่นบอลลูนเส้น
เฮ้ยเหยียบอะไรวะ แต่ไม่คิดไม่เบื่อ
กูยังอยู่อีกเหรอ นี่ไงที่นั่งที่นั่งนี่
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเป๊ะเลยว่ะเมื่อก่อนพี่ชามารับน้องกายที่อาคารปฐม
อ๋อเหรอ อ๋อเขาเรียนที่นี่เหรอ
พวกกูวิ่งมากันมาขอลายเซ็น
มาดูพี่ชา
นั่งตรงเนี้ยแล้วก็มาต่อแถวกันเด็กๆ
เอ้ย
เออเด็กๆก็มาต่อแถวมาขอลายเซ็นพี่ชาพี่ชามารับน้องกายกูให้เซ็นใส่แบงค์จำได้
เด็กด้วย
<laughs> ไม่มีกระดาษ
แล้วทุกวันนี้ตังนั้น
ใช้ไปแล้ว <laughs> ไม่ได้เก็บหรอกไปไปเรา ออกไปข้างหน้าได้แล้ว
สมัยเรียนมีเรื่องอะไรที่แบบยังติดค้างในใจหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้บ้างไหม
เป็นทรมาเลยแล้วกันเป็นแบบ
มันมันแบบดำดิ่งในก้นบึ้งขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังหาคำตอบไม่ได้เลยอยากให้เพื่อนร่วมรุ่นออกมาแบบสารภาพสักทีอ่ะ
<laughs> มันร้ายแรงขนาดไหน
คือสมัยที่กูเรียนเนี่ยมันเคยมีเคสที่ทั้งระดับเนี่ยต้องเรียกประชุมด่วน
อันนี้คือซีเรียสเลยค่ะ
ใช่ซีเรียสเลยแล้วก็อาจารย์เขาออกมาพูดบอกว่าเนี่ยเขาเขารู้สึกแย่มากที่รุ่นเนี้ยทำแบบนี้
อ่ะ โอ้ย
เขาบอกพี่คนงานเนี่ยมาฟ้องบอกว่าพบวัตถุปริศนาอยู่บริเวณหลังส้วม
ต้องสงสัย
ต้องสงสัยและจากสภาพการตรงนั้นแล้วการที่วัตถุนั้นจะไปอยู่หลังส้วมได้เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยมันเป็นส้วมยองอย่างนี้
ไม่ได้ชักโครกด้วย
ใช่ไหม ไม่ใช่ชักโครกส้วมยองแต่วัตถุปริศนาเนี่ยอยู่หลังส้วมทางนี้โดยในลักษณะที่วางนอนอยู่แล้วก็สอดอยู่ใต้ท่อน้ำซึ่งนึกออกไหมท่อน้ำที่มันจะเชื่อมไปข้างหลังอะ
อ๋อแปลว่าส้วมยองมันจะเป็น step ขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีร่องข้างหลัง
นิดเดียว นิดเดียว มันจะมีท่อ
อ่า
ท่อที่มันจะเป็นท่อน้ำเชื่อมไปข้างหลังเข้าเข้าไปในกำแพง
อ่า อ่า
ใต้ท่อนั้น
แปลว่าท่อมันขวางอยู่
มีวัตถุปริศนาหรือ ก้อนหนึ่ง วางอยู่วันเกิดเหตุคือทุกอย่างใช้ชีวิตกันตามปกติมีเพื่อนบอก พวกมึงมานี่เลย มึงเห็นยังกูก็ลงไปดู อยู่ในนั้นแหละเข้าไป
นึกว่างู
เออกูก็อะไรวะไปเข้าไปอีกแม่งก็ดันหลังเข้าไปอีกเข้าไปอีกอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยหลังส้วมหลังส้วมกู โอ้โห
คนโคตรใหญ่
ใครทำวะ
มันวางอยู่ได้ยังไง
แล้วแล้วกูก็พยายามเข้าไปดูอีกคือพยายามวิเคราะห์ว่ามันเหี้ยมันเกิดขึ้นได้ไงวะถ้าเป็นโคนันก็บอกว่านี่คือการถูกเอามาวางไว้อย่างแน่นอน
จัดหยิบขึ้นมา <laughs> วางอย่างประณีต
ใช่พี่คนงานเขาก็คิดแบบนั้นจนบัดเนี้ยยังไม่มีใครออกมายอมรับเลยว่าใครทำเป็นคนทำหรือเปล่า
หรือเรามีสงสัยเพื่อนเราคนที่เจอคนแรกบ้างไหม
คือต่อให้เพื่อนวิปริตแค่ไหนนะ เข้าใจป่ะเท่าที่เติบโตด้วยกันมาการจะเอาไปวางตรงนั้นน่ะไม่ใช่วิสัยว่ะ คือหนึ่งมือมึงต้องเปื้อนต่อให้เฟี้ยวแค่ไหนและเลวแค่ไหนก็ตามเนี่ยไม่มีทางที่แก๊งกูจะเป็นคนทำเพราะฉะนั้นก็รบกวนเด็กสาธิตเกษตรนะฮะรุ่นยี่สิบห้า
ต่อให้จะมี
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอ่ะกูเหมาเลยม สี่ ห้า หกกรุณาสารภาพมาใต้คลิปนี้ว่าคุณเป็นคนเอาไปวางหรือเปล่า
แตกตื่นทั้งรุ่น
เอาแอคหลุมมาเม้นก็ได้นี่เมื่อก่อนที่กูเรียนใต้ตึกคือใต้ตึกนี้เจน
อ๋อเนี่ยเหรอที่เขาตีไม้กั้นให้เราอะนะ
ใช่ใช่แล้วก็จะมีจุดที่กูดีดลูกแก้วตั้งแต่ป ห้าไงโอ้นี่เหมือนเดิมเลยว่ะนี่ตรงนี้ก็จะดีดลูกแก้วกันเมื่อก่อนมันไม่ได้ปูเป็นแบบอิฐอย่างเงี้ยก็ขุดรูเล่นลูกแก้วเล่นป่ะเล่นป่ะ
อ๋อเป็นไฟทรายเล่นเล่นเล่นลูกแก้วเล่น
อ่ะคราวนี้รู้จักนะ
กิจกรรมเด็กผู้ชายเล่นลูกแก้วเบเบดเล่น
อ่า รุ่นกูฮิตเล่นลูกแก้วกันจนที่ในห้องต้องออกกฎถ้าเรียนอยู่แล้วใครทำท่านี้ขึ้นมาคือหักคะแนนหมู่
ทำท่าไม่ได้ด้วย
ทำท่าไม่ได้เพราะมันทำกันทั้งทั้งชั่วโมง
นั่งเรียนอยู่อย่างเงี้ย
เหมือนมันแบบซ้อมอ่ะซ้อมอ่ะซ้อมวงอ่ะ
สอง
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวพักมึงเจออย่างเงี้ย
แล้วโดนบ้างไหมโดนหักบ้างไหม
โดนเพื่อนกูแม่งทำตลอดเลย ชื่อไอ้จักรมันแม่นไอ้นี่มันแม่นแล้วมันอดไม่ได้ไง
มันมัน มันมันซ้อมนี้
ไอ้จักรไอ้ โดนอีกแล้วอ่ะโอ้โทษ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  นี่อาจารย์ใหญ่รุ่นที่กูเรียนใช่อาจารย์จงรัก
อุ้ยก็คือยุคต้นๆเลยสิเนี่ย
ก็ต้นเลยอ่ะปึ๊บแล้วพอกูเข้ามาปึ๊บเป็นอาจารย์จงรักนี่นี่นี่อาคารกีฬาตั้งแต่สมัยอุ้ยนี่สมัยกูปะเนี่ย นี่ไงมึง
วันนี้หอนาฬิกาที่เราจอดรถ
มึงดูลู่ดิเป็นฝุ่นไม่ได้โรยยางอย่างนี้นะสภาพสนามมันเละมากมันเป็นโคลนอ่ะมึงเชื่อไหมว่ามันจะมีสนามบอลไหนวะที่หน้าโกพวกกูเหยียบลงไปอ่ะโคลนแม่งลึกเท่าแข้ง
เออ ยังไม่มี อ่า <laughs> นึกว่าทรายดูด
ไม่ควรแข่งกีฬาแล้วเปล่าวะ
จม
พวกกูต้องเอาอะไรมาโกยออกมา
ทำทุกอย่าง
ตอนนี้ก็กูออกแล้วสี่สามเห็นไหมพอกูออกไปไงเจริญ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่
นี่ นี่ นี่จบปุ๊บไปไงเจริญยุคเปลี่ยนผ่าน กูคือยุคก่อสร้างนี่เราออกข้างหน้าพอดีเลยนี่อาคารอุบลแล้วก็เมื่อก่อนกูก็จะเล่นวงโยอยู่หน้าเสาธงตรงนี้กูตีกองแต๊ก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 อ่ะแต๊ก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 เนี่ย
เฮ้ยเราเอาทุกอย่างเหมือนกันนะกิจกรรม
เอาทุกอย่างเล่นโขนก็เล่นที่นี่งานประจำปีโรงเรียนส่วนโบไม่เอาอะไรเลย
แต่ว่า
สิ่งที่กูทำทั้งหมดเนี่ย
สาวกรีด
กรีด
ผู้หญิงชอบเลย
ไม่ต้องเหนื่อยเลยธรรมชาติธรรมชาติหล่อๆไปวันๆ
เราอุตส่าห์ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนทำกิจกรรมโอ้ทุกอย่างเป็นนักกีฬา
ทำตัวดี เราเดินแบบไม่ได้
เออความสามารถพิเศษเดินแบบ เหมือนเดิมเลยอ่ะโหตั้งแต่สมัยกูอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยหินขัดหินอะไรอย่างนี้เนี่ย
แต่ถ้ามันทุบมันงานใหญ่อยู่นะ
เหมือนสร้างทีนึงก็คุ้มไปเลยเนาะกูว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนยังเหมือนเดิมเลย
ยังจำคำขวัญโรงเรียนได้ไหม
เนี่ยเนี่ย รอบรู้สู้ชีวิตจิตมั่นคงดำรงคุณธรรมอะ
ถูกต้องนี่หนูอ่าน
ตัวแทนโรงเรียน brand am brand am
แบรนด์แอมสาธิตเกษตร
brand am สาธิตเกษตรใช่ไหมล่ะน่ะเห็นไหม
นมนม
เพลงโรงเรียนนมเกษตรนมเกษตรแสนวิเศษกว่าใคร
เกษตร เกษตร
ดื่มเร็วดื่มไว
แบรนด์เอ็มแบรนด์แอมด้วยปะ
ฮะ
แบรนด์แอมนม
แบรนด์แอมนมเกษตรเป็นนมถุงอ้าวเขาให้เราออกไหมเนี่ย
ไปออกประตูสองครับ
ที่งานเกษตรแฟร์อยู่ตรงหน้าเราแล้วเราจะต้องไปออกเฮ้ยเฮ้ยออกได้ออกได้ออกได้แต่ว่าเด็กสาธิตเกษตรทั่วไปที่มาที่นี่หนึ่งคือต้องมาซื้อหนังสือร้านเฮียงาไม่รู้ยังอยู่เปล่าอ่ะหนังสือการ์ตูน
ออกได้ออกได้ดูได้ขึ้นทางนี้ จะอยู่ เฮ้ยนี่โรงอาหารกลาง
เนี่ยโรงอาหารโรงอาหารใช่ไงโรงอาหารใหญ่
อันนี้ป้าที่บอกว่าเดินมา
ใช่เนี่ยก็เดินเข้าไปเมื่อก่อนอ่ะ
หรอ โฉบไหมโฉบไหม
เอาโฉบได้แต่ว่าจะไปพาไปดูร้านหนังสือไม่รู้ยังอยู่เปล่าเฮ้ยเราต้องเดินทะลุไปปะวะนี่โรงอาหารโรงอาหารเหมือนเดิมโอ้ยเหมือนเดิมผังเหมือนเดิม
อ๋อนี่ไงโรงอาหาร อันนี้คือเป็นโซนของมหาลัย
มหาลัยนั่นน่ะร้านหนังสือแน่เลยว่ะโถงนี้เหมือนเดิมแต่ประตูไม่เหมือนเดิมนะ
นะอุ้ยอุ้ย ไม่ต้องจับแล้วว่า
โอ้โถงนี้เหมือนเดิมโถงนี้เหมือนเดิมก็คือ
ไม่รู้เลยว่าเก่าเก่ามากที่แบบจับประตู
ซื้อแล้วก็จะมานั่งกินกันบนนี้
อ่านี่คือโซนมหาลัย
อ่า นอกจากว่าเราไปนั่งโต๊ะเรียงรายรอบๆที่เป็นโต๊ะเล็กๆโต๊ะเล็กๆเฮ้ยยังอยู่วะเฮียหง่าจำกูได้ปะวะเนี่ยอ้าย
อ่า อยู่เหรออุ้ย ใช่เปล่า
โหเฮียขนกูลุก
นี่ไงนี่ไงสง่า
เฮ้ยเฮียหง่าอยู่อ่ะเฮ้ยอะไรขออนุญาต ใช่เฮียเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเฮ้ยเขามีร้านหนังสือการ์ตูนในมหาลัยเลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่กูเด็ก
เฮ้ยดีอ่ะอุ้ยเราอ่านอย่างนี้แต่เด็ก
ๆแม่งมันก็มีหมดเฮียหง่า
โอ้
โอ้โหเฮีย
โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮียจำผมได้เหรอ โหเฮียแข็งแรงดีนะโหไม่ได้เจอ
<laughs>
โอ้โห
ดีใจด้วยนะ
เมื่อกี้เดินวนมายังพูดกับกล้องว่าไอ้ร้านเฮียหง่ายังอยู่ปะวะ ที่เดิมจุดเดิมกี่ปีแล้วเฮีย โอ้ใช่เห็นไหมคิดถึงเฮียโอ้แวะมาทักทายสวัสดีครับสวัสดีครับกิจการยังคนยังซื้อการ์ตูนอยู่ไหม โอเคโอเค โอ้ดีใจดีใจเจอเฮีย
ร้านร้านใหญ่ขึ้น
ใช่ขอดูเยี่ยมชมหน่อยนะเฮียนะคือการ์ตูนหมดการ์ตูนเนี่ยมีหมดเมื่อก่อนนะแล้วก็เมื่อก่อนยุคหนังสือพิมพ์เนี่ยใครที่ซื้อหนังสือพิมพ์บอลหนังสือพิมพ์ซ็อกเกอร์อะไรก็เลิกเรียนอะไรก็มาซื้ออ่านกันที่นี่ได้เฮียไปแล้วเฮียสวัสดีครับนี่แข็งแรงแข็งแรงเฮียนี่เราหมดจากโรงอาหารใหญ่โรงเขาเรียกกันหลายชื่อนะบาร์ใหม่
อ่า บาร์ใหม่
บาร์ใหม่โรงอาหารใหญ่เดี๋ยวนี้น่าจะมีโรงอาหารกลาง
โอ้ยนี่ไงบาร์ใหม่พูดมาเห็นป้ายเลย
อ่ะนี่ไงนี่ไงบาร์ใหม่
มีบาร์ใหม่กว่าด้วย
เอ้าเฮ้ยอยู่ไหนวะ บาร์ใหม่นี่กูรู้จัก
เออ
แต่บาร์ใหม่กว่านี่อยู่ไหน
บาร์ใหม่
ไอ้เฮ้ย
กับบาร์ใหม่กว่า
น่าสนใจว่ะ
น่าใจ
แม่งตั้งชื่อมีกิมมิกดีถามไหมบาร์ใหม่กว่าอยู่ไหนลูกคนนอกเหรอ
เอาโอเค
อ๋อโทษลูกนะ
หนูมาเที่ยว
อ๋อ
แล้วตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
เราอยู่ตรงถ้าเดินไปตรงนี้จะเป็นสนามอินทรีจันทรสถิตเป็นสนามฟุตบอลหลักของมหาลัยซึ่งเมื่อก่อนนักกีฬานักบอลก็จะมาซ้อมที่นี่ด้วยฟังสิฟังตำนานกูอ่ะ
หาอยู่
ฮะ
หาทิศอยู่
นี่สนามอินทรีนี่นี่นี่มุมนี้นี่
เออ ไม่หนูยังงงเลยเออสนามอินทรีอยู่นี่อันนี้คือโซนนิสิตเหรอปะ
เมื่อก่อนนะมันจะมีขายพวกแบบว่ากระเทียมแล้วก็ลูกชิ้นที่บอกลูกชิ้นลูกนิมิตใหญ่ๆเนี่ยกูจำได้แค่นี้เกษตรแฟร์มีแค่นี้มีแค่กระเทียมกับลูกชิ้นเออกระเทียมกับลูกชิ้นสองอย่างเราไปจบที่ตรงนิสิต
อ่า แค่นี้ อุ้ยขายสองอย่างเองเหรอ ใช่
นิสิตมีอะไร
เขาทำยังไงเขาทำยังไง
อ๋องั้นรอรอแตงโมปั่นดีกว่า
พี่เผือกจะเอาอะไรแวะได้เลยนะส่วนใหญ่เขาจะให้เด็กมหาลัยมาเปิดบูธ
ใช่ มหาลัยใช่ส่วนใหญ่เป็นมหาลัยนี่ไงถึงแล้วโซน เอ็มร้านค้านิสิตอันนี้ใช่ไหมที่ม่อนฝากมา
อ่านี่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  ใช่ใช่
คือม่อนมันต้องบอกให้เรามาต่อร้านนี้เหรอ
ใช่
เอ่อมีน้องเขาให้มาสั่งแตงโมปั่น แก้วหนึ่งแล้วพี่ที่เขาตับ ปั่นปั่นปั่นไปไหน เนี่ยไม่มาเรียบร้อยไอ้ม่อน กูเดินถึงร้านแล้วนะแต่พี่เขายังไม่มา
ทำเต็มที่แล้ว
ทำเต็มที่แล้วขอแก้วหนึ่งครับ
โอ้ทำแล้ว เฮ้ยเร็วจัง
เฮ้ย ทำไว้นานแล้วป่ะเนี่ย อุ้ยโอ้โห
เดี๋ยว
พี่เจนร้านชื่อร้าน
ปั่นจนแข็ง
ชื่อร้านชื่อร้านดีมาก
น้ำมะพร้าวไหมดูแตงโมอยู่
อีกแก้วหนึ่งเหรอ ปั่นจนแข็งเหรอเอามาอันต้องอันไหนลูกที่มันเป็น signature ที่ว่าปั่นจนแข็งเนี่ย น้ำมะพร้าวเอามาจะชวนให้มาก็ไม่ทันแล้ววันสุดท้ายแล้วปีหน้าก็เปิดอีกเดี๋ยวรอมาอุดหนุนแล้วกันขอบคุณมากนะลูกนะขายดีขายดีลูกตอนนี้ภาวนาให้แต่ละร้านเนี่ยหยุดเรียกกูได้ละ เพราะว่ากูซื้อทุกร้านไม่ไหวนะตอนนี้
ไม่มีทาง เห็นเห็ดหนูไหม
เอาอีกแล้วเรียกอีกแล้ว ไหนไหนเห็ดไหนใคร โอ้ยอวบเชียวว่า เห็นเห็ดหนูไหมนะคณะประมงปีหน้าขายปะลูก
ไม่ขายค่ะเลยแล้ว
งั้นบ๊ายบายตรงนี้เลยกันนะลูกนะเจอกันโชคดีลูกขอให้มีงานทุกคนนะลูกนะเออเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้า อ่ะตอนนี้ของเต็มไม้เต็มมือขายอย่างเดียวมือไหนกินเนี่ยอ่ะสวัสดีจ้าลูก
ก็ไหมคะ
อนุญาตให้ฝากกับกับที่นี่เลยลูก
โกโก้แล้วฝากวันสุดท้ายแล้วอะ
ใช่วันสุดท้ายแล้วเจอกันปีหน้าลูก
ปีหน้าไหม
แล้วพี่ไม่อุดหนุนหนูหน่อยเหรอคะ
เห็นในมือในมา
ถ้าพี่ยังไม่มีน้ำดื่มพี่เป็นน้ำหวานเลยนะ
อ่ะโชว์น้ำเขาหน่อยอ่ะชูขึ้นมาชูขึ้นมาเออ
อีกสักแก้วหนึ่งได้ไหมคะ
เอามาจัดมา
ขอบคุณค่ะ
เออเดี๋ยวเรารอน้ำปั่นแก้วที่เจ็ดของเราสำหรับการเดินเกษตรแฟร์วันนี้
ร้านหนูอร่อยนะคะร้านหนูไม่ปั่นร้านหนูเป็นน้ำ
ใช่
แบบเย็นค่ะ
โอเค ดีมากลูก เสียดายพี่เจอร้านหนูช้าไปนิดเออแก้วแรกของวันเลยเหรอ
ก็จะได้เป็นแก้วแรกก็เป็นแบบเย็น ใช่
ยังขายไม่ออกเลยเหรอลูก เจ็ดวันที่ผ่านมาเพิ่งออกแก้วนี้เหรอลูก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ โกโก้อีกแล้วว่าโกโกวาว่ะโกโก้วา
ดูรูปดูรูปกันดู
โอเคอันนี้เกี๊ยวคุณชายเกี๊ยวใหญ่ คุณชายเกี๊ยวใหญ่ว่ะนี่รูปหล่อนะสวัสดีครับสวัสดีลูกสวัสดีชื่อร้านอย่างดีเลย
ไปเร็ว หนูเป็นแฟนคลับพี่หนูดูคลิปก่อนนอนทุกคืนเลยค่ะน้องนี่
การันตี โอ้ยขอบคุณมาก
คลิปนะคะ
ความไม่รู้รอบตัวสุดยอดนี่ไงนี่ไง
นี่ไปค่ะไปค่ะ
ใช่
พี่โอนแซลมอนพอดแคสต์ไหม
โอโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เรียกมาเนี่ยแฟนพอดแคสต์เป็นไงพี่โค้ดเห็นไหมเกือบแล้วนะเกือบไม่ขึ้นแล้วนะรายการน่ะ
เจง
ดูดูแฟนๆเยอะแค่ไหน และตอนนี้สิ่งที่เราซื้อก็ได้เทรวมกันเป็นอันเดียวไปเรียบร้อย มันเยอะจริงๆ แล้วจนมันมันกองรวมกันอยู่ในถุงพลาสติกหมดแล้วเพราะเดี๋ยวเวลาจะกินก็กินจากถุงพลาสติกไปเลย
ทีเดียว
ในกระบะมันคงไม่อยู่แล้ว นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ได้จากโซนนี้สิบ
ใช่ คือถ้าซื้อทุกร้านอ่ะจะยิ่งกว่านี้
โอเค
น้องเรียกกันเก่งมาก
นี่คือครั้งแรกที่พาเจนมางานเกษตรแฟร์เป็นไงบ้าง
ก็ร้านก็หลากหลายดีนะ ไม่เคยเดิน คือฟังพี่เผือกมาแล้วพี่เผือกบอกว่ามันจะมีลูกชิ้นลูกใหญ่
ไม่เห็นมีเลย
ไม่มีลูกชิ้น
กระเทียมด้วย
ไม่มีกระเทียมพวง
กระเทียมพวงก็ไม่มีขาย
เออ คือร้านแบบหลากหลายมากแล้วก็
ของกิน
สนุกดี กลับโรงเรียนเป็นไง
กลับโรงเรียนไปขึ้นรถกลับบ้าน ได้เวลากลับบ้านแล้วไม่
<laughs> ไม่รู้สึกตื่นเต้นเลย
เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินที่โรงเรียนกลับได้แล้ววันนี้
เออ โอเค
กลับบ้านกัน
นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะ